ความคิดที่ดูถูกผู้อื่น ทั้งคอยไปชี้ผิดชี้ถูกอยู่ตลอดเวลา โดยไม่สอบถาม ทั้งไม่ให้โอกาสกับผู้อื่นกลับตัวกลับใจ ความคิดเหล่านี้ทำให้เรามีจิตใจคับแคบ ไม่มีเมตตา ควรเลิกเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแห่งความถูกต้องทั้งหมด หัดทำความเข้าใจความคิดและอารมณ์ของผู้อื่นว่า ทำไมเขาถึงพูดหรือทำเช่นนั้น เพราะถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกันกับเขา หรืออยู่ในวัยเดียวกับเขา เราอาจจะทำแบบเดียวกับเขาก็ได้ การพูดดูหมิ่น ไม่นึกถึงจิตใจของอีกฝ่าย ย่อมทำให้เขาเจ็บใจ ยิ่งเขาเจ็บแค้นมากเท่าไหร่ เจ้ากรรมนายเวรก็น่ากลัว ไม่โดนกับตัวเองก็ไม่รู้ถึงความเจ็บปวดใจ จนเมื่อโดนกับตนเองบ้างนั่นแหละ แล้วเป็นไง อย่าไปทำให้ใครๆเขาเจ็บใจ เพราะคำพูดจะย้อนกลับมาทำให้เราเจ็บใจในภายหลัง อย่างสาหัสรุนแรง โดยอาจารย์ชัชวาล เพ็งวัฒนะ